Innocent Drink เสียงที่ทำให้ลูกค้าจำ Brand Voice สำคัญกว่าโลโก้ ถ้าโลโก้ทำให้เห็น เสียงของแบรนด์คือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าจำ แบรนด์ที่เสียงดังที่สุด ไม่ใช่แบรนด์ที่โฆษณาเยอะค่ะ แต่คือแบรนด์ที่มีเสียงเฉพาะของตัวเอง วันนี้ค่ะพี่แอนจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม Innocent Drinks ถึงเปลี่ยนจากน้ำผลไม้ธรรมดา ไปเป็นแบรนด์ที่ทุกคนจำได้แค่เปิดขวด พี่แอนนัสมนเป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับพี่แอนนัสมนค่ะ เรื่องเล่าเรื่องแบรนด์ที่เข้าใจง่ายใช้ได้จริงสำหรับทุกคนที่อยากสร้างแบรนด์ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Innocent Drinks ก่อนหรือหลังตั้งเสียงของตัวเอง ตอน Innocent Drink เริ่มต้นค่ะ เขาเหมือนแบรนด์น้ำผลไม้ทั่วไปเลยค่ะ โฆษณาว่าอุดมไปด้วยวิตามินดีต่อสุขภาพ ใช้ผลไม้ธรรมชาติ ซึ่งคู่แข่งก็พูดแบบเดียวกันหมดค่ะ แต่สิ่งที่ Innocent Drink ค่ะ เปลี่ยนคือการสร้าง Brand Voice ที่ชัดเจน เขาเลือกสื่อสารแบบอบอุ่นขี้เล่นค่ะ โปร่งใสทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนคุยกับเพื่อน ไม่ใช่บริษัทขายน้ำผลไม้ บนขวดเขาเขียนว่าอะไรรู้ไหมคะ Stop looking at my bottom หรือใช้คำติดเล่นอย่าง I'm a little smoothie สิ่งเล็กๆ แบบนี้ค่ะทำให้ลูกค้ารู้สึกใกล้ชิดและยิ้มทุกครั้งที่หยิบขึ้นมาอ่าน ผลลัพธ์ก็คือ Innocent Drink กลายเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่แค่ขายน้ำผลไม้ แต่เป็นแบรนด์ที่สร้างความรู้สึกดีๆ ให้ลูกค้าจำได้ และเลือกกลับมาซื้อซ้ำ เพราะในโลกที่คู่แข่งพูดเหมือนกันหมดค่ะ มีแต่เสียงที่เป็นตัวคุณเท่านั้นค่ะ ที่ทำให้ลูกค้าจำได้ มาเริ่มตอนนี้วันนี้ที่ 527 Talk ค่ะ ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ด้วย eBook 7 เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ หรือคอร์สออนไลน์ Branding 101 plus ที่จะพาคุณสร้างแบรนด์แบบ Step by Step พร้อมลงมือทำถ้าอยากให้แบรนด์คุณมีเสียงที่ชัดและน่าจดจำคลิกลิงก์ใต้โพสต์ละค่ะ หรือทักแชทคำว่าสนใจนะคะ เพื่อรับสิทธิพิเศษทันที
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คือ eBook 7 เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
และถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆ เหล่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 527 Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย และถ้าคุณมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ หรือต้องการให้พี่แอนพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไปค่ะ ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจหรือแบรนด์ของตัวเองด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ